ภาพบนผนังของโรงเรียนการสื่อสารแห่งกองทัพแดง โรงเรียนเก่าแก่แห่งหนึ่งในหมู่บ้านซ่งผิง มณฑลเจียงซี ทางตะวันออกของจีน
当时工农出身把英文单词本放在口袋里，他两人一组互相提问，
เป็นสิ่งยืนยันถึงความขยันหมั่นเพียรและการทำงานหนักของกองทัพแดงรุ่นเยาว์
甚至到了晚上睡觉的时候，
คาดว่าภาพบนผนังนี้ถูกวาดโดยทหารกองทัพแดงที่มีอายุระหว่าง
他们还会把白天学习的英文单词
สิบหกถึง
整理一遍。
สิบเจ็ด ปี ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ จนถึงทุกวันนี้ยังคงมีร่องรอยปรากฏให้เห็น ภาพเหล่านี้บอกเล่าเรื่องราวจิตวิญญาณของกองทัพแดงรุ่นเยาว์ที่แจ่มชัด ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ที่มีปฏิบัติการล้อมปราบของพรรคก๊กมินตั๋ง โรงเรียนแห่งนี้ถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ช่วงที่มีการต่อสู้กันระหว่างพรรคก๊กมินตั๋งและกองทัพแดง กลุ่มทหารของกองทัพแดงที่แม้มีความรู้ไม่ถึงชั้นประถม แต่ได้ศึกษาการส่งโทรเลขเพื่อสร้างเครือข่ายการสื่อสารสำหรับกองทัพแดง มัคคุเทศก์โรงเรียนการสื่อสารของกองทัพแดงบอกว่า ในเวลานั้นนักเรียนจากครอบครัวแรงงานและชาวนาจำเป็นต้องเรียนรู้ภาษาอังกฤษ พวกเขาจะจดคำศัพท์ภาษาอังกฤษใส่สมุดบันทึก พกไว้ในกระเป๋าถือและอ่านทุกครั้งที่มีโอกาส พวกเขายังจับคู่ฝึกสนทนาและทบทวนความรู้ภาษาอังกฤษก่อนนอน กองทัพแดงใช้เวลาอันมีค่าในวัยเยาว์ที่โรงเรียนนี้ และจากนั้นเริ่มทำงานด้านการสื่อสารอย่างมุ่งมั่น เรื่องราวนี้ผ่านไปกว่า เก้าสิบ ปีแล้ว แต่ผู้คนในยุคปัจจุบันยังได้ซึมซับเรื่องราวในอดีตที่มีคุณค่าจากภาพบนผนัง ที่ทำให้ชนรุ่นหลังได้รำลึกถึงความภักดี ความศรัทธา และการอุทิศตนของสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ในยุคนั้น